สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาปล่อยนี้นะ แต่ว่าเราไม่ได้ปล่อยให้ทุกคนนะคะ เราปล่อยให้เพื่อนเรานะคะ เราจะให้เพื่อนเราดูคลิปนี้เฉยๆนะคะ ว่าใครสนใจนะคะ ใครสนใจเพื่อนเรานะคะ จะบอกเป็นภาษาเพื่อนนะคะ ถ้าใครสนใจนะทัก ไอ ดี ไลน์เขามาเลยนะโอเคทัก ไอ ดี ไลน์เรามาเลยนะ บอกว่าสนใจนี้แล้วจะขอดูรูปภาพก็ทักมานะคะ เพราะว่าเพื่อนเราทุกคนนะคะ มีไลน์เราเนาะก็ย้ำย้ำหลายรอบนะคะว่า เราไม่ได้ปล่อยให้ทุกคน เราปล่อยให้เพื่อนเราให้เพื่อนเราแค่ดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้ตอนเปิดเทอมเนาะอันละสิบห้าบาทค่ะ เราซื้อมายี่สิบบาทลดเหลือห้าสิบห้าเนาะเป็นดินสอกดนะคะ เอ้ยไม่ใช่เราอันนี้เราติ๊กผิด เราเป็นคนติ๊กเองนะคะ เป็นดินสอกดเนาะขออนุญาตนะคะแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะว่ามันมีไส้นะคะ มีไส้แถมให้เนาะ นี่มีไส้แถมให้นะคะ ก็ไส้ดินสอเนาะ ก็ย้ำนะคะ อันนี้ไม่ใช่ปากกานะคะ เราติ๊กผิดนะ ย้ำนะคะว่าเราขายให้แค่เพื่อนนะคะ ไม่ได้ให้คนอื่นนะ ไม่มีการโอนไม่มีการส่งไปรษณีย์นะคะ เดี๋ยวถ้าถ้าเพื่อนเราสนใจ เดี๋ยวก็มาบอกเองเนาะ แล้วเขาให้เงินตอนเปิดเทอมนะคะ เพื่อนเรานะคะอันละสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนเพื่อนเรานะคะ ใครสนใจ ทัก ไอ ดี ไลน์เราเลยนะ เพราะว่าเพื่อนเราก็มีไลน์ทุกเราทุกคนเนาะ ก็ใครสนใจนะคะ รีบเลยนะ รีบเลยนะ บ๊ายบาย